เคยสงสัยกันไหมว่าห้องสมุดของเรามีสารสนเทศอะไรไว้ให้บริการบ้างพบกับหลากหลายบริการที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ไม่ว่าจะเป็นหนังสือภาษาไทยหนังสือต่างประเทศนวนิยายพ็อกเก็ตบุ๊กหนังสือเยาวชนวรารสารหนังสือพิมพ์ซีดีรอม วิจัยวิทยานิพนธ์สารนิพนธ์หนังสืออ้างอิงนอกจากนี้ยังมีมุมความรู้ต่างๆได้แก่มุมอาเซียนมุมคุณธรรมเป็นความร่วมมือกับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรมหรือศูนย์คุณธรรมเซตคอเนอร์ Corner, โดยได้รับความอนุเคราะห์จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และห้องบริการสำหรับการเรียนรู้และความบันเทิงได้แก่ห้องพิมพ์งานห้องประชุมกลุ่มย่อยห้องปฏิบัติการ e-learning ห้องบริการอินเทอร์เน็ตห้องบริการวิดิทัศน์รายบุคคลและห้องบริการวิดิทัศน์รวม เชิญใช้บริการด้วยตัวคุณเองได้ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศอาคาร2ชั้น10แล้วคุณจะรู้ว่าห้องสมุดยังมีอะไรอีกเยอะอย่าลืมเพื่อความสะดวกในการใช้บริการโปรดนำบัตรนักศึกษาพกติดตัวมาด้วยทุกครั้ง